สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พากันลง หาไต่เขียดเนาะ มีเขยหล่า มีลุงเทน มีพ่อน้องไก่ทอง มีน้องมอด มีน้องดีแทค แล้วก็เมียเพิ่นชื่ออะไรวะ ชื่อด้าเนาะ น้องด้า พี่น้องเอ้ย เขยใหม่ไผใหม่ พากันไปเยืองเนาะ
ขายาวๆตัวละที่แห้งลาย
ตกลงเฮาสิไปทางใดนี่ ไปหนองเขาบ่ ไปหนองเขาก็ไปขอเยืองโลดแหละ ไผอยู่พู้น ป้าดำเลาเยืองหางูหาหมาเลา หมาเลาเสีย บ่แม่นบ่ แม่นอยู่ป้าดำน่ะ
แน่นอนว่า
หมาเลาเสียเลาอยู่บ่ได้
ตัวน้อย
กินข้าวบ่หลับ
ตัวน้อยอ้วนนั่นนะ
แม่นตัวดำตัวแดงๆเลยลุง
นั่นแหละมันนี่เขาเอาไปแล้วมั้ง
อือเจ้าว่า
เดี๋ยวมัน มันอ้วนดีมันตุ้ยดีนะตัวนั้นนะ
เพิ่นเลยไปหานอนก็บ่หลับกินข้าวก็บ่ได้ โอ้ยหมาเสีย อยู่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ไปลักเอาเราไปแล้ว
ป้าดำก็ได้
อันงัวก็เสียงัวน้อยก็เสียเพิ่นว่าได้
งัวน้อยเสียก็บ่เป็นหยัง บ่เท่าหมา <laughs> งัวน่ะธรรมดาเพิ่นว่า หมานี่บ่ได้ ป้อนข้าวคุมื้อ
ร้อนน่าจะมีเนาะ
โอ้ยมันแห้งแล้งมันบ่มีดอกคันบ่อยู่ห้วยอยู่หนอง แห้งแล้งนั่นนี่บ่มีบ่มี นอกจากฝนตกมันจั่งสิออกมาแต่รู
ข้าวปูมาได้บ่
โดยลุงเอ้ย
เขียดน้อยเด้อครับพอมีอยู่ว่าซั่นน่ะ
เขียดน้อยก็อยู่ห้วยพู้นแหละ
บ่ได้ยินเขียดน้อยที่นี่เนาะ
เขียดน้อยแหล้วบ่เห็นบ่คู่บักใหญ่นี่
มีเขียดน้อยเด้อ
เขียดน้อยเขียดใหญ่เอาหมด เห็นแล้ว
น่าจะได้บ่
เห็นแล้วเฮ้ย
ลุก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 บ่แม่นนก
ไสเดี๋ยวนี้
แม่กระนุนปกติมันสิออกเนาะใบมะขามอ่อนเลย
เออ โป่งเลยบ่ใบมะขามคือยังบ่ทันได้โป่งนะ
ออกแล้วใบมะขามทางบ้านน่ะ
พากันมาเยืองเขียดพี่น้องลงทงคือเก่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ้านนั้นมันบ่มีหม่องเยืองบ่ดีแท็ก อยู่บ้านนั้นบ้านหยังนะ คำสัน
นี่ เขาบ่จักบอล
เออ นึกว่าบ่มีหม่องเยือง
ก็บ่ได้ค่อยไปเยี่ยมกันเลยบ่อยากนั่นปานใด
เฮาก็บ่เคยไปเนาะ
กันถิ่นเฮาก็เออ
จักหน่อยก็จักหน่อยก็ฮู้เลยเนาะ
ไปยังยังไหม ลงห้วยบ่หรือไปหนอง
จักนำตะไคร้เด้ ปลาลงห้วยก่อนก็จังไปก็ได้ มันฮอดเลย
ลงห้วยบ่มีเยอะแต่มันแห
มันฮอดเลยนี่
มันหก
มันใบตองหลายเนาะ เพื่อสไลด์คูบโหลดพอแห้ง
มีแต่ในนี่แหละในวังตัวนี้กับวังกลางใต้ฮะ ฮะ เออ มาวังตัวเองวังสางใต้สองวัง
จำยังก่อนจะมาคนเดียวบ่ ฮะ คนเดียวนี่ จะบ่ยะ
โอ้ยใหญ่ยัง บ้านเจ้าของ
เสือดิมาไปไข่
เอามาผู้เดียว
เราเก่งบ่แม่นดอก
ย่ายแล้วก็เอาบังหำบ่ตอนน่ะยังเฮ็ดอ่ะนะ
บ่ที่เราเลี้ยงไว้ข่อยไหน
ตอนยังเฮ็ดงานยังอยู่เออ
มันสิเป็นหยังเนาะดีแท็ก
แต่ว่าเพิ่นมาค่ะบ่ได้มาบ่ได้เงินลุงหมอเลยบ่เกินครึ่งชั่วโมงเมื่อแล้ว ไม่ยังเขียนใจ
โอ้มันแห
ข้างซ้ายไว้ตลอดเลยนะ
ปวดหัวเลย
มากันหกคนพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นไผสิมานก็กัน เขยหล่านี่คิดว่า ผู้ทางบักใหญ่
โอ้แท้
โอ้ย ทางใหญ่ซ้ำกับของอันโอ้ของพ่อไก่น้อยทางกลางเนาะ เอาลงลงลงนี่แหละ
น้ำห้วยตะกี้ น้ำห้วยน้ำห้วยไหลมามาเลี้ยงงัวโอ้ย ปวกมายาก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 พญานาค
โอ้ยว่าไปเรื่อยๆ
บ่ยาก
โอ้แน่นอน
น้ำมันไหลด้วยเอาน้ำมันไหลมาเลี้ยงงัวนี่แหละผากกันนี่อาดามผัดเมื่อ
เออ บัดแล้วประเทศเฮ็ดปวกน้อยเนาะ
เออเฮ็ดบอกไอ้นะโอ้โหงัวเถอะนะ
เออ
พญานาคดึงนะเจ้า
โทรห้ามเอาผูข้างหลังข้าวเดียวเขาก็เลยเฮ็ดบอกเลยข้าวเดียว รับกระตังไง
นี่ได้เห็ดปวกนี่ในนี่เนาะเฮ้ยเนาะ ในนี่ในนี่ ในนี่แหละเห็ดปวก
งัวแล้วก็เดียวก็นู่นเบิดงัวน่ะไง
ว้าต่อไป
ตัวไหน
ผู้เละลุงพี่เละเขาเจ้าพาไปทางใดพี่ คือใบตองกระโดดแท้นี่ เป็นแต่บ่เห็นเขียดพี่น้องเอ้ย ใบตองหลาย
อันนี้คือเดี๋ยวว่างอย่าง
วางคลองตะแดงเลยวางตะแดง
ของตะแดง
มื้อใดโตสิเมื่อน่ะเดี๋ยวนี้
เจ็ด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 เด้
ยังบ่ทันมาบ่อีหยัง เป็นหยัง
งูน่ะ
ใส่
มันน่ะมันลอยนี่
นี่ใส่
จับจูบตัวหน้าแท็กเลยอย่ามันงู
มันบ่มีหยังนะ
บ่มีบ่มี
งูน้อยเมื่อกี้นี่ฮัน
นี่เลย
อันนี้นะ
เห็ดยุ
บ่ยาก
งูน้อย
บ่มีเราเขียน
เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ อย่าว่าเอาตัวใดดีนะบ่เห็นเขียดจักโต อ๋อตัว มีแต่เขียดยาวนี่ เขียดยาวโอ้ลุงลุงเต็มอยู่พี่ลุง เห็นไหมทางนู้นน่ะ เขียดเต็มเลย โอ้เขียดก็ได้ มันคืออยากจ่อยๆแท้
จอยเอามาเยื้องกันนะ
โอ้เนาะ โอ้
ไปจะมาจูดอันนี้วะ
จัก
อามามือนะจูดแต่นั้นน่ะกองตัวหัน
มามือใดเดี๋ยวนี้นะ
เออจะโตดีแท้
อามาคนเดียว
ได้ไว้ของตัวเอง
กิน
โอ้ยตะไคร่เออเขียดมันจ่อยโพดนะไปหาเยื่องหม่องใหม่นะ
ลงน้องบ่ได้
ปะปะปะ มันบ่เป็นตาน่ะลุงเนาะ ลุงว่าอยู่
ตัวเขียด
มันจ่อยเกิน
นี่เขียด
เออ
เขียดเอาอยู่
อู้ เอาแล้วมันสิเฮ็ดได้มัน
นี่สามตัวนี่
เออ เอาโลดลุงเอ้ย
วายนั่นเอาเนาะวายตัว
มันจ่อยเนาะ มัน มันบ่เป็นตารับประทานปานใด
กินไม่อิ่มบ่
เออมัน
นั่นนั่นเอาผมว่าเอา
แต่ว่าหลายเขียดนะผู้แต่เขาโคบอยู่ ผู้ผู้เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่อยู่หมดตัวนั้นเออคือคือเอาเอาโลด แล้วแต่ตัวแล้วของตัวก็มีตัวจิ
ได้ละ
เออผู้ผู้เอามันได้ดีแท็ก โอ้เขียดหลายลุงเสียแต่ว่า
เอาไปนะเอาไปปนเอา
เออเอาไปมกไปมกใส่หัวพัก มกใส่หัวพัก ใส่เอาละแม่
อืม
ไล่เอาโลดไล่เอาโลดผู้ให้ดีแท็กรัด มวนกุ๊บพี่น้องเอ้ย
เขียดตะปูนะหมดท่าน
เขียดโม่เขียดโม่น้อย
นี่ซุปเปอร์บิ๊กเลย
อืมซุปเปอร์พริกลุง มันเนี่ยนี่มันก็สิได้เต็มคุคือว่าเด้นี่
เป็นตู้สดน้ำเนาะ
<laughs> ต้มเป็นโตบ่เอ้ย โอ้อย่าคิดหนักอยู่ได้คันต้มเขียดนั่นนี่เป็นโต คิดหนักแบบไหนคิดหนักมันแซ่บหั่นนะ
โอ้เงี้ยเราต้องมาจับเขียดน้อยด้วยนี่
เออเขียดน้อยนะมีได้คันอยากเยื่องนะลุงหลายได้อเออเขียดน้อยนี่มันแซ่บ
นี่นะ
ต่างแต่มันเพอซะได้เนาะแต่ว่าแซ่บได้เขียดน้อยนี่มันอ้วน
กินอิ่มกว่าบ่
เออ
ไหนเนี่ย
โอ้ถือว่าตาดีได้เห็นเขียดหาคำ
เอออ้วนตุ้ยเลย
โอ้ แฟนดีแท็กเพิ่นเคยเยื่องเขียดบ่
เซียนแล้วเลยดูไปแล้วนะ
เออเคยเยื่องเขียดน้อยดีแล้วซะ
เซียนเซียน
โอ้ถือว่าเก่งเนาะถือว่าเก่ง เคยเยื่องเขียดเห็นเขาเขียดหาคำผู้
ไม้ของเขาอีก
เออมานก็หมู่อีก
เขียดหมูสองตัวคือบ่ยอมมา
โอ้ยหมดเก่งๆชมเพิ่นเอาเมียนแล้วเขียดหมู่สองโตผู้น่ะ โอ้เก่ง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 
นี่ นู่น
เขียดยาวลุงเอ้ย
อันนี้เขียดได้ใช่มั้งเย้
เออ ป้าบ้านเลาะไปทางลุ่มป้ามัน มันจากตัวน้อยเนี่ย
น้อยก็เยอะตัวนี้
คันเขียดน้อยนะเอ้าลุงเอ้ย ไปเด้อเลาะมาพี่เด้อ
ไปไหน
แหละลุงอาศัยไปหาน้องนะ อยู่น้องมันฉีโตอ้วนเขาว่า
โอ้กลางใต้มันมีแต่ ตามนั้นจะมี
โน่
ไม่ขาด
แม่น
ที่เราไปเห็นยังมีน้ำอยู่นะบ่
สีไข่เนี่ยเนาะผมว่า
ครับ มันพอดีเลย
ดู
ร้อนมันน่าจะออกมากินน้ำอยู่มั้ง
แม่น
ไปได้ตัวแล้วสิบตัวแล้ว อ่าพอปนแล้วนะ
พอปนแล้ว
ว้าย
ปลาเมื่อ
ไปครับ
<laughs> อย่าเอาเยอะ
อย่าเยอะเดี๋ยวมันจะ
โอ้ใบตองลายอหลี มันแห้งแล้งโพดเนาะ
มันบ่มีน้ำกิน
เออมันบ่มีน้ำให้กินมันขึ้นไปอยู่หนองหมดแล้ว เขียดก็ได้ เขียดน้อยก็หายากพู้นแหละมัน ฮกโพด
เขาใครมาทำอะไร
เออ
เขาว่างเขาว่างเคลียร์ด้วยบ่
<laughs>
มีการ
เขากันเขียนไว้
มีการเคลียร์ไว้
โดย
เคลียร์มันไหมเหรอ โอ้ ไม่ไงกินก็เฮียนหมดเลย ไอ้ช้างตัวนี้
แมงสาบบ่ลุง
อืม
เออ
นี่ มัน
ไสคือบ่เห็น
กินจะหมดแล้วมันมีไม่กี่ตัว
มันอิ่มมันใบแก่แล้วเนาะ
ครับ
ใบแก่แล้วมันไปนะ
ของแหก หางาม เขาอยู่หัวเลยนะ เขาอยู่ เป็นบ้าน
กำลังสิเป็นเขากำลังสิแต่งตั้ง กำลังจัดฐานะให้เก็บนั่นเก็บนี่
ยังยัง ยังสนใจเรื่องปูอยู่ <laughs> ถามเรื่องปูเป็นพ่อบ้าน
ไม่ต้องกลัว
เรากำลังเป็นผู้ช่วยเนาะแท็กเนาะ
ได้ตอนนี้ยังเป็นผู้ช่วยอยู่
เรากำลังเป็นผู้ช่วยบ่ต้องห่วง
อีกบ่เกินสองปี
ใช่แล้วโอ้
แม่น
โอ้ยยังโดนอยู่นะสองปี
บ่ต้องห่วง
ฮะ โอ้ย
ทางหน้าเฮงหลายบ่
งูน้อยแล้วมันหลายแล้ว
อืม
ใส่ลงขี่มันน่ะ
นี่ดูดิขี้กบหนู
อ้าวมันอยู่บ่
เออ
หมาได้ไม่หมาดูที่ไหน
โอ้ยขี่กบขี่กบหาโตมันโลด
ขี้กบขี้เขียดโม่
ขี่มันกินบ่ได้แล้วโตมัน เขาเจ้าสาน้ำพี่น้อง ป้ายังบ่ทันแล้วอยู่บ่นี่คือน้ำคือเต็มอึ่งเรื่องอยู่นี่ ยังบ่ทันแล้วได้เฮาสาน่ะกว้างกว่านี้เนาะ ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
มีขีดหมื่นขีดหมื่นเอามานี่
เขตหมื่นโอ้บ่เอาก็ตามลุงเอ้ย
นู่นไปแค่นี้
เอ้ยขอใจ
นี่นี่ลุงนะเขียดยังอันนั้นในไผ่ผมนะ
มาเขียดขายาว
โอ้เขียดหัวแหลมนะ
ตัวอะไรครับขายาว
เขียดยาวเซาเซาเซา
อุ้ยเสียงาน เดี๋ยว
ฮะ
พอแล้ว พอแล้วก็เมื่อเท่านั้นแหละ
ยังไม่สำเร็จป่ะเนี่ย
ยังบ่สำเร็จดอกผมว่าเฮาเฮ็ดนะมันออกก็หัน
หรือว่ามันมันเจือนหรือเปล่า
บ่บ่มันบ่สำเร็จลุงเอ้ย
ไม่สำเร็จ
เขาเฮ็ดบ่ผ่านมาตรฐานน่ะ
แล้วเขียนน้อยโอ้โอ้โอ้
เอาเลยแม่ดีแท็ก
เขียนน้อยทำไมตัวใหญ่
ผู้โอ้เขียดน้อยใหญ่หลายขนาดพี่น้อง
มีเขียนน้อยใหญ่ด้วย
นี่นี่นี่ ปาโต
จีนายใครมีวะจีนาย
โอ้โหโห
จีนายไหนไปยังมีได้
เมื่อจังขึ้นเอาเฮ้ยเมื่อจังไปเยื้องเฮาก็ยังสิไปเยื้องอยู่
อยากกินคนไม่กินนายดอกไว้เลย
ได้ที่ไหน
จีนายเมื่อจังขึ้นเยื้องเอา
นี่จีนายนี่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 
โอ้เขียดน้อยใหญ่เต็มเลยหากแต่บ่ได้หกโพดเนาะ
ลงเขียนน้อยใหญ่
แล้ว
ลายบ่เก็บแม่แม่จีนาย
จังหวะเฮาก็สิไปเยื้องอยู่บ่ได้จังไปเยื้องขึ้นไปจังเยื้อง
บริอึด
เก็บไว้ดอก
อันน่าคิดว่าไงนะ
เก็บ
ใช่ใช่
ให้ใครนะ
เขียดน้อยใหญ่นั่นใด ใส่เดียวนี่นะนี่โอเคนี่พี่น้องเขียดน้อยใหญ่เฮาเนาะ ผู้ผู้ตะไคร้เขียดโม่ใหญ่ผู้
เขียดหมูใหญ่
ในไพ่นะตะไคร้ บ่เอาอีก เลือกเอาแต่เขียดน้อยใหญ่
แกงเนาะคือ เตอน้ำ เด็ดเขค้างว่าจะหาเมื่อ
เฮ้ย
แกง
โอ้ค้างไว้หามือมันก็ตายหมดเลย
เราจะขีดได้เขียดใหญ่
เอาเขียดน้อยใหญ่ลุง
ว่าย
อ่าเขียดว่าไงอ่ะจับมา
ฮะนี่แค่เขียดหมกอะไรแค่หมดหกแล้วเจ้า
<laughs> เขียดน้อยใหญ่บ่
จะเอาไปให้เจ้ากินนะ
เขียนว่าแรมเด้เขียนยังไงเขียนเขียนเขียนเออ
เขียดโฮแลมเขียดยาวบ่กินเขาเอิ้นเขียดจิก
นะ
แต่เฮาเอิ้นเขียดยาว
บอก
อันนี้ได้สะเก็ดไหมคะเนี่ย
อู้อู้เดี๋ยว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 เอาแม่ในตีนนะเขียดน้อยใหญ่นะ
ไหน
ในตีนนะเออ
นี่เขียดน้อย
ใหญ่อหลีได้ตัวน่ะโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อะไรแค่เขียดน้อยใหญ่
นี่ไล่เบิ่งนะนี่ในป่านี่มันออกมาโลดมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เขียนหน่อยไงเขียนหน่อยไง
เราจะเขียดน้อยได้เขียดใหญ่
เอาเขียดน้อยตัวใหญ่ลุงเลย
เฮ้ยแต่เขียนหัวแหลมอยู่แล้ว
นี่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 
นี่เขียนข้างๆนี้แล้ว
น่ะว่าขึ้นมาเถอะ
เอาเลย
ว่า
เยื่องเก่งเนาะคนมันก็คือมาจากกรุงเทพเพิ่นเยื่องถึงแต่เขียดขาคำ
แล้วบอกหาไม่เจอเนาะ
เออ
ได้
บัดเจ้าผู้ เยื่องอยู่ตลอดพอบ่ทันเห็นเขียดขาคำจักโต
แน่แล้วเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่าแล้วบ่เฮ้ยเฮา
ตาก็บ่ค่อยดี
เว้าไปบ่
เอาตัวสามสิบสี่สิบเลย
ตาก็บ่ค่อยดีแหละ
เฮาผมก็สิบแปดปียังสิมาเฒ่าในพวกไปเลยตัว
ว่า ที่เหลือน่ะฝากธนาคารบ่
เท้าที่หกในสนาเจ้าที่แปดเท้าที่หก
ที่เหลือน่ะฝากธนาคารไว้
ฝากธนาคารไว้กินดอกเบี้ยหน่อย
<laughs>
นี่เออ
เฮาละเฒ่าแล้วตาใช้ตาก็เริ่มต้องการเยียวยา
นี่งาม
ใจลุง
นี่นี่
เออเขตน้อยใหญ่ลุงเขตน้อยใหญ่
นี่เลย นี่นี่สวยจัง
คักคักคักลุงจัดไป โอ้เฮาก็ได้หลายเติบเลยเด้นี่โอ้
เออสามคนเนาะ
อืมไป
แม่น
โอ้ยได้ได้
พอหมกแล้วไป
พอหมกเมื่อบ่
ได้สามคนเดี๋ยวจะไปสู่
พอแล้ว
<laughs>
อ่ากระโดดจ้ำนี่เนี่ยมันนอนอยู่เล็กๆเลย
นี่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 
มันนอนอยู่ใต้หินเนี่ย
อ๋อ เขียดน้อยใหญ่นะลุง
อืม
เขียดน้อยแต่โตมันใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้คักอะลี
เขียนหน่อยไงเขียนหน่อยไง
มันลูกอึ่งเลย
แม่น
ฮะ
กลมป๊อกเลย
ลูกอึ่ง
โอ้แถวนี้คันฝนตกหนักกระตันหลายเด้แถวนี้
อืม
โตลายๆนั่นเด้
ได้แล้วมันมาขุดกับเจนอนหาเขียดทรายนั้นได้ตัวหนึ่ง
เออ นั่นแหละหลายเด้แถวนี้กระตัน
เจนอนว่าให้ปล่อยคืน
โอ้ยหมดหมดหมด
อุ้ยเขียนข้ามบ่
โอ้โห
เอาไหมเอาไหมหมด เขียดยังหมด เตกไปเชลๆหักบ่ได้โอ้ย
ตกลงจะเขียดน้อยหรือเขียดใหญ่
เขียนหน่อยไง
อืม
ใส่ให้เบิ่งตัวมันได้หยังเดี๋ยวนี้
นุ่มๆเลย
นุ่มๆโอ้ยจับไปเรื่อยๆ <laughs> บ่เห็นหยัง
เอาเขียดน้อยใหญ่
เขียนข้ามมาติดมาบุกง่ายนี่จะลุกโว้นี่
อืม
นี่นี่เอาไหมเขียนหน่อยไงนะ
โอ้ยจับตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง พอได้กินพี่น้องเอ้ยคันมาหาก็เนาะเขียดนี่
เอาแค่ได้อย่างเดียวไปตองไร
เออใบตองก็อยากหลายนี่
โอ้แต่ก็โคบเลยเนี่ย
เออหลายอีหลีเขียดนะ
ไปได้
แต่ใบตองก็หลาย ใบตองนี่หลายกว่าเขียด
ถ้าแม่นเฮาน่ะมือสมุดบ่เอาแง่งมาปูไว้
ดูสู้หน่อย อืม
ปูข้างน้ำนี่เนาะเอานี่ทมไว้บัดนี้
นั่นแหละลาก
มือเช้ามาเลยขึ้นไปเบิดเลย
ไล่ทั้งคืนเลยมันก็ออกเหมือนกัน
เออ
แล้วก็เอาใบตองออกบ่
เออแล้วก็เอาขึ้นไปแง่งนะได้ได้
ไม่เห็นเขียดอะไรเขียดเนินเลย
อืม
ได้กลัวสามโตสี่โตอยู่นะ
บ่บ่มันบ่คักเฮ้ย มันบ่มันคือหาเยื่องอันนี้
เขียดหมื่นเขียดแสนก็มี
เออ
นี่ขี้ควาย
คันเขียดหมื่นนะบ่เอาลุงเอ้ยคันเขียดแสนนะเอาโลด
เขียดน้อยใหญ่
นั่นไปไหนแล้วอยู่โน่นนู่น
นี่นี่เขียดน้อยใหญ่นี่
นั่น เลือดเปลือยแล้ว
นี่
นู่นนู่นนู่น มันมุดคืนเนี่ย
มันหกเกิน
นู่นมันกระโดดอยู่บนต้นไม้
หูตะไคร้บ่ได้ไปทางใด
นู่นนู่นมันออกไปจากต้นไม้
เอาแต่หมองเดียว
นู่น
ไหนลุง
นู่น
โหลุง
ไปไหนแล้วนะพี่มอสเลย
นี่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 
ไม่
นี่
เจอแต่หัวแหลมเลยเว้ย
โหแรมบ่เอาเด้อ
หลายเนาะเสียเรียนเนาะ
อืม
เสียบไม้ปีนที่แค่
นู่นนู่น นั่น
โอ้โห
ไปไหม ถูกไปแล้ว โอ้นู่นโอ้มันกระโดดขึ้นมาข้างบนหมดแล้วตัวใหญ่อะ
แม่นบ่ลุง
อืม
เออพี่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 
มันกระโดดมาข้างบนหมดแล้ว
เออมันหนีจากน้ำมา
มันต้องคอยเสียทรายบ่มา
มาครัวอยู่
ได้อยู่
เออ
มันมีอยู่บ่
ได้ยินเสียงมัน
เขาลุงมาครัวก็ได้อยู่
นี่ตกแล้ว
พอได้กินอยู่ จับเขียดน้อยนำกันพี่น้องเอ้ยต้องตาดีๆเด้อเขียดน้อยนี่
ตรงมือไว้นี่ตัวนั้น
มือตาดีแล้วก็มือไวแม่นอยู่เว้ยนี่
นี่ เออ
เขียดจิกบ่เขียดน้อยเนาะ
โอ้ย
มือไวแล้วก็ต้องตาดีๆ
คุบต้องแม่นก่อน
แม่น
มีอะไรอะไรจิ้งเหลน
ซ้ำบ่ได้กินมันเด้อ
แบบจะไม่ไว้แบบห้าต้องอันนี้
ผู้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 ไปแล้วไปแล้วเขียดน้อยใหญ่ลุงเฮ็ดเขียดน้อยใหญ่โอ้ใหญ่อีหลีเนาะซ้ำเขียดขาคำแม่นบ่ลุงขาขาวผมว่ะ
เรียบร้อยเลย โอ้ ขาคำตัวหนึ่ง ใช่ไหม
ขาขาวขาขาวลุง
ขาคำ อืมมันใหญ่ใช่
ขาขาวแต่มันตัวใหญ่อะตัวนั้นก็โอ้บ่แม่นลูกมันดอก
นี่ดิ นี่ลูกมัน <laughs>
ลูกมัน <laughs> ลูกมันก็ใหญ่เติบแล้วกันปานนั้น มันเริ่มขึ้นโคกแล้ว มันเริ่มมันตัวใหญ่เริ่มขึ้นมาเทิงเลยเนาะ
อืม ว่ายอะไร จิ้งเหลน
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ อืมกระโดดลงน้ำเลย
อืมอืม อะไร นู่นไปฮอดไหนแล้วสระบุรีแล้วนู่น มากรุงเทพเลย นู่น นี่ ตัวบ้านใหญ่
ใส่ลุง
นี่
เออเอาเลยลุงจับเออโอเคหมานหมานหมาน
นู่น โอ้ย
บ่ได้ยังไปรอไป ทางน้องเขาเนาะไปเยื่องเขียดโม่นำ
เลาะเมื่อนี่ได้โค้งไปทางเลือดเลยแหล้ว
เออโค้งขึ้นหันแล้วเนาะ
แห้งให้ว่า
มือไม้จังเยื่องจีนายก็ได้
โอ้โหโอ้โหแล้วบาทถึง
โอ้เฮาคือสิกระโดดไปหมดเลยลุงเอ้ย
กล้าปั้น
เอาไปตองใส่น้ำเนาะ
กูก็เหม็นขี่ได้มอสเลยพอแล้วเนี่ย
กูก็ว่าอยู่กูเห็นมันหมุนแล้วก็อยู่กูปั้นนะเพราะ
ดูได้มือนี่นี่นี่
แพ้ไปได้กันทาง
เดี๋ยวจะมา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 ประกาศใส่ปากเลยมาปั้นเสียเด้อพอไหวแล้วไป
อืม
ขี่ไปแล้วขี่ไปในหัวเดี๋ยวแจกรางวัลบ่
แล้วแล้วมันมาปั้นขึ้นไหมสีมันหมุนเลย
ไปกันไปเรื่อยๆเรื่อย
แต่ว่าอันนี้เป็นบาทนะ
เขาเจ้าจูดตอนใดนี่เนาะ
มาเป็นเมื่อไหวเด้อเพื่อนเพื่อนมันเด้อ
เที่ยวดีนะหมด
ไม่ได้แค่ข้ามลงเพื่อนมึง
ได้หลายแล้วดีแท็ก ผู้สิเยื่องไปให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะ
ไปสองสามตัว
โอ้ยมื้อน่ะคือได้หลายแท้เอาดีๆนี่ติ
ติดไทยเนี่ย
บัดเยื่องไปให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบัดบ่ได้
มันอยากนอนเลยนะ
โอ้
ที่บ้านผมวันเนี้ยอุ้ยแยะเนี่ยอรุณเนี่ยนะ
โดยโดย
เป็นหมูตัวนี้
แป๊บเดียวเราเดินข้างสระข้างข้างสระเนี่ยเต็มปุ๊บ
เนาะยามฝนอยากตกแห่งห้องแซวๆโอ้น้อยๆนี่ห้องเสียงดังขนาดใด
หมูตัวใหญ่นี่ฮะ
ห้องคือคืนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ห้องคืนนี้ก็ห้อง คืนก่อนก็ห้อง
น่าน่า
บ่ได้อะไรบ่เห็นเสียหมูตัว
โอ้โห โอ้โหแต่ขายได้เยอะเลยนั่งจับไปที่เดียว
อืม
จะเดินไปทำไมปวดขา
แม่น โอ้โหย มันก็ได้พอสองหมกเลยเนาะ กินบ่หมดดอก
ไอ้เมียกระป๋องเมื่อวานแกยังเอาคนเดียวเลย
แม่นของเฮาปล่อยหมดเลยเด้ ของเฮาปล่อยหมดเลยมันตัวน้อย
มันมา ปิ้งก้อยเนาะ
ยังเหลือสามสี่โตของเฮา
กระป๋อมนะ
อืม
ไม่ได้ไปกิน
ยังบ่ได้กินแล้วยังว่าเหลือยังว่า
ใช่กับปิ้งก้อยเจียว กันสุกเนาะไอ้ไข่
โอ้ย
เงินนั่นเลย
ช่วยจุซะจ้ะ
เรียกกี่ปีกันสุกม่วงก็ขัดแล้วตะกี้
อืม
มองอะไรประเภทนี้ครับ
แต่ยังเนาะแต่ยังเนาะหายังกระป๋อมันห้วย
ปิ้งคันสูงก้อยเจียว
ปีกันสุกอ้าว
โอ้ครับ
กระโดดนี่หน่อยหนึ่งบ้า
คักบ่
ขัดไหน โอ้ย นี่ไอ้ที่น้ำบ่เด่น ไปมามัด น้องหนัก
เขียดหน้าเจ้าเงี้ยตา
น้ำเขาสาดมากจะขึ้น
อืมก็เห็นแล้ว ปะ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  ปะง่ายปะ ดอลงลุ่มพุ่นแหละไปโค้งอยู่ใช่นี่ โอเคไป
ช่างจะมาเฮาโอ้ยเขียดเขียดน้อยใหญ่พนันเต้นขึ้นอยู่ปากกระทังเลย
เอาเร็ว
น่าใช้ปัญหา
เขียดน้อยใหญ่เฮาคือไปเลยลุง
เมื่อกี้เขาได้เก็บเขียดที่ฮักค้าแล้ว
ว้าโอ้ย มาคือเปลี่ยนจังซั่นเขียดน้อยใหญ่เฮานี่ไม่ได้สิได้พ่อกินอันนี้
เจ้ามาฮักค้าได้เลยเขาเก็บเอาตัวฮักค้าแล้วกิน
พุ่นน่ะ ลุบลุงเอ้ย คือว่ากระทังบักใหญ่เนาะ
อืม
เกียรติเฮาได้เกียรติรักค้าได้เอาไม้บัดตัวได้หักขาของเฮาเบิด
<laughs> ห้ามเก็บบ่เฮ้ย
ว่าเฉพาะมันได้น้อยกว่าเดิมเนี่ย
<laughs> มันออก
เฉพาะมันได้น้อยกว่าเดิมเลย
เดี๋ยวเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมวลมวลนำกันเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง นี่เขียดเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี